ที่บ้านทำธุรกิจส่งออกกล้วยไม้
พาหนะที่วิ่งไกลช่วย save ค่าพลังงาน
riddara ดีกว่าอย่างมากเหมือนเรากำลังขับ SUV
มันทำงานได้แบบดังใจนึกแล้วมันขับไม่เหนื่อย
ค่าพลังงานเนี่ยลดลง 2-3 เท่า
มันประหยัดกว่าเยอะเลย
สวัสดีครับผมธนากรภาแสงเทียนนะครับชื่อเล่นชื่อหมิงทำงานเป็น Software Engineer แล้วก็ที่บ้านทำธุรกิจส่งออกกล้วยไม้
อันนี้เป็นสวนกล้วยไม้ตัดดอก เราทำตลาดเองที่เป็นตลาดลักษณะของ niche market ไม่ได้มีทั่วไป อันนี้เป็นพันธุ์ที่เราทำลูกผสมเอง แล้วก็คัดพันธุ์เอง ก็ใช้เวลานานกว่าจะได้พันธุ์
2-3 ปีก่อนเนี่ยได้ลองใช้รถไฟฟ้าคันแรกของที่บ้านก็ค้นพบว่ามันประหยัดแล้วมันก็ใช้ได้ดีคุยกับคุณพ่อว่าโหถ้ารถไฟฟ้ามันดีอย่างเงี้ยน่าจะมีกระบะไฟฟ้าเนอะรถกระบะที่จะใช้เนี่ยมันจะต้องได้ระยะทางมากพอเพราะว่าตัวผมอยู่ราชบุรีแต่ว่าสวนอยู่เพชรบุรีซึ่งต้องเดินทางประมาณสัก200โล
พวกสวนกล้วยไม้ต่างๆเนี่ยนะครับเขาก็มีสวนกับบ้านเนี่ยจะอยู่ไกลกัน แล้วก็ขับรถไปกลับกันแบบเนี้ยผมคิดว่ายานพาหนะที่วิ่งไกลๆแล้วก็มันช่วย save ในเรื่องของค่าพลังงาน
จนได้มาเจอ riddara ก็เลยตัดสินใจอย่างรวดเร็วใช้รุ่นตัวมอเตอร์เดียวที่วิ่งได้460โลเน้นระยะทางนี่เข้าเดือนที่5ที่6ละ ดอกไม้เนี่ยมันเป็นสินค้าที่ไม่ได้หนักแต่ว่าเราต้องทุกให้ได้จำนวนเท่าที่เราต้องการตอนซื้อเนี่ยพ่อกับผมก็ไปวัดกระบะหลังมาแล้วใส่ได้พอดีแล้วก็ทุกในจำนวนที่ไม่แพ้กับกระบะเดิมก็ประมาณ 500-700 โลทุกอาทิตย์
สมรรถนะนะมันแตกต่างกับงานที่เราเคยใช้รถน้ำมัน มันทำงานได้แบบดังใจนึกอะนึกจะแซงเนี่ยมันปลอดภัยเพราะเรามั่นใจแล้วมันขับไม่เหนื่อย
การขับขี่เนี่ยเห็นชัดเจนว่ามันแตกต่างคือดีกว่าอย่างมากให้ความรู้สึกว่าเหมือนเรากำลังขับ SUV หรือว่ากระบะที่สมรรถนะสูงถ้าเคยขับกระบะอยู่แล้วเนี่ยจะเห็นข้อแตกต่างเอาแค่พวงมาลัย
เคยขับไกลสุดเนี่ยสักกี่กิโลครับ
<laughs> ก็ไปเขาใหญ่
จากนี่เลย
ใช่จากนี้ไปเขาใหญ่ก็มีแวะเติมขาไปขากลับก็อย่างละครั้ง แตกต่างอย่างมากรถน้ำมันผมเนี่ยผมใช้แบบว่าถ้าไปสวนทุกวันเนี่ยมันจะต้องเติมอย่างน้อย2วัน3วันถังแล้วพ่อผมก็ตัดสินใจไปน้อยลงแต่ว่าพอมาใช้riddara เนี่ยพ่อผมขับยับไปทุกวันในขณะที่ค่าพลังงานเนี่ยลดลง 2-3 เท่า
มันประหยัดกว่าเยอะเลย เวลาไม่กี่เดือนใช้รถมาเนี่ย30,000 กิโลแล้วนะฮะเพราะเราวิ่งรถไกลเราก็รู้สึกว่าเราประหยัดค่าพลังงานไปเยอะทีเดียวเลย มีเงินเหลือเอามาผ่อน